เหรียญสร้างบารมีนะครับ ของหลวงปู่ศิลาเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะฮะเป็นเหรียญที่มีพิมพ์ทรงหน้าตรง นะครับ ครึ่งตัวนะฮะ ด้านหลังเป็นยันสิบสองตำนาน ผมจะพามาดูรายละเอียดที่ ที่บอกว่า รายละเอียดนั้นคมชัดลึกจริงๆนะเหรียญรุ่นนี้ มีเพียงห้าร้อยเหรียญนะบนโลกนะ นี่ฮะพื้นผิวเหรียญนะ เรียบเนียนนะฮะ เป็นเส้นตรง ดูบริเวณพื้นผิวของ ใบหน้าของปู่ศิลา รายละเอียดดีมากเลยนะฮะรุ่นเนี้ย ถึงรูมขนเลยนะครับ ดีเทลของ การถ่ายทอด เจตนาของ รูปเหมือน ดูดวงตานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีจมูก โด่งสุดบล็อกนะฮะ ไร้ที่ติเหมือนกันนะอีกเหรียญหนึ่ง เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างฮะ สำหรับรายละเอียดของเหรียญสร้างบารมี สวยงามมากทีเดียวใช่ไหมฮะ